เนี่ยครับกับดักตุ่นแบบใหม่ของเราเข้าได้2ทางนะครับทุกคน โอ้โห อย่างเจ๋งเลยครับ ดูสิครับ ดินเต็มกับดักของเราเลย ต้องลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีตัวตุ่นบุกสวนยางของเราอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราเบิกกับดักแบบใหม่ออกมาแล้ว นี่ครับสวนยางของเรา เราจะมาล่าตัวตุ่นตัวนี้กันครับ อยู่ใกล้ๆกับต้นยางของเราเองครับ ถ้าไม่รีบจัดการเสียก่อน ต้นยางของเราอาจจะมีปัญหาได้ครับ บางต้นยืนต้นตายเลยก็มีนะครับทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องเคลียร์พื้นที่ครับ ก็ขุดหาหลุมของมันให้เจอครับทุกคน วันนี้กับดักแบบใหม่ของเราก็มีทางให้ตัวตุ่นเข้าแบบ2ทิศทางนะครับ และข้อพิเศษของกับดักของเราก็คือ ถ้าตัวตุ่นโดนกับดักของเราแล้ว ก็ไม่ตุยนะครับทุกคน ก็ยังไม่เคยใช้ครับกับดักแบบนี้ ต้องลองมาใช้เป็นครั้งแรกครับ เนี่ยครับวิธีใส่กับดักของเรา กลไกของมันก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็ใส่ตามที่เราเข้าใจครับ ประมาณนี้เลยครับ ตัวตุ่นสามารถเดินเข้าได้2ทางนะครับทุกคน ดูครับ โอ้ย กับดักของเราอย่างเจ๋งครับ ต้องรอดูว่าผลงานของมันจะเจ๋งเหมือนราคาหรือเปล่าครับ เพราะว่ากับดักอันนี้ก็แพงเอาเรื่องครับ แต่จากประสบการณ์แล้วก็วิธีการใช้ที่เคยเห็นมาครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ รูตุ่นก็ใหญ่พอสมควรครับ ใส่ประมาณนี้เสร็จก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำให้ใกล้เคียงกับรูเดิมที่สุดครับ เพื่อที่ว่าตัวตุ่นจะได้ไม่สงสัยนะครับ หรือว่าเข้ามาทางไหนก็มีโอกาสติดครับทุกคน เอาดินปิดให้มิดครับ ให้มันใกล้เคียงกับของเดิมที่สุด แล้วก็ลืมถ่ายไว้นะครับทุกคน จังหวะนี้ผมก็ได้ใส่เบ็ดนะครับสำหรับดักตัวตุ่นไว้อีกรูนึงนะครับ ก็คือตุ่นตัวเดียวกันใกล้ๆกันนะครับทุกคน ไว้พรุ่งนี้เรามาดูว่ากับดักชิ้นใหม่ของเราจะได้ผลหรือเปล่า หรือว่าตัวตุ่นจะไปติดเบ็ดของเรา โอเคครับ ตัดภาพมาที่เช้านี้แล้วครับ เราก็มาเช็คดูกับดักของเราอีกเช่นเคยครับ เช้านี้อากาศเย็นพอสมควรครับ ดูครับ อุ้ย ทำไมกับดักของเราหายครับทุกคน ดูครับ โอ้ หายหมดเลยครับ ตัวตุ่นมันถมดินออกมาครับ มิดกับดักของเราเลย ต้องทำยังไงต่อครับทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆขุดกับดักของเราออกมาครับ เพื่อที่จะเช็คดูว่าจะได้ตัวตุ่นหรือเปล่า นี่ครับ ค่อยๆขุดแล้วก็ดึงออกมาครับ โอ้ย โคตรแข็งเลยครับทุกคน โอ้โห ดินเต็มกระบอกกับดักของเราเลยครับดู โอ้ แบบนี้ยังมีตัวตุ่นอยู่ข้างในไหมเนี่ย โอ้ย ทำไมตัวตุ่นมันฉลาดแบบนี้ครับ หรือว่าเราใส่ไม่เป็น ดูสิครับ โอ้ ดินเต็มเลยครับ ดินเหนียวด้วยครับทุกคน ฝนกำลังตกเสร็จ ดินเหนียวมากครับ แบบนี้ต้องใช้แรงมหาศาลครับในการงัดเอาดินออกมาก่อนครับ โอ้โห ตุ่นตัวนี้ฉลาดใช่ย่อยครับทุกคน เนี่ยครับ ดินโคตรแน่นเลยครับ ไม่คิดว่ากับดักใหม่ของเราจะเปิดหัวแบบนี้ครับ ต้องใช้เวลานานพอสมควรครับทุกคน กว่าจะเอาดินออกครับ ดู ต้องกระทุ้งแรงๆครับ โอ้ ถ้าเจอแบบนี้ทุกหลังนี่แย่เลยครับทุกคน เนี่ยครับ โอ้ หนักเลยครับ หรือว่าเรายังใช้ไม่ชำนาญกับดักแบบนี้นะครับทุกคน ต้องลองใช้บ่อยๆครับ ถ้าเราได้ใช้บ่อยๆ ก็คงจะชำนาญกับดักมากกว่านี้ครับ มากันที่อีกจุดหนึ่งครับนี่ ใกล้ๆกันเลยครับ ตรงนี้เราใส่เป็นเบ็ดไว้ครับ นี่อุ้ย เบ็ดเราตึงๆครับ แต่ว่าดินออกมาถมเต็ม พอคอยดึงออกมาเป็นยังไงครับ ลุ้นก่อน ลุ้นก่อน ติดตัวตุ่นหรือเปล่า โอ้โห หลังนี้ก็ไม่ได้กินครับทุกคน ตุ่นตัวนี้ฉลาดจริงๆครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับทุกคน ถึงจะฉลาดแค่ไหนก็แพ้ความอดทนของเราครับ เราจะมาใส่กับดักแบบนี้อีกสัก 2-3 วันครับ ดูว่าตัวตุ่นจะยอมแพ้ก่อน หรือว่าเราจะเป็นคนยอมแพ้ก่อนครับ สำหรับวันนี้ผลงานของเราก็ยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราใส่กับดักของเราไว้เหมือนเดิมครับทุกคน เอาไว้พรุ่งนี้เราจะเข้ามาดูใหม่นะครับ มาดูกันว่าตัวตุ่นจะติดหรือเปล่า ติดตามต่อกันที่ EP ที่ 2 ครับทุกคน